ดูดไขมันขาถือเป็นจุดที่ยากที่สุดนะครับอ้วนเฉพาะขาอย่างเงี้ยการดูดไขมันนี่แหละตอบโจทย์ การที่จะได้ขาที่ดีเนี่ยมันต้องแบบค่อยๆเลียวจากตรงน่องนะแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปมันเหมือนเป็นเป็นศิลปะนะ
คลินิกอื่นที่ไปถามมาเขาบอกว่าถ้า Vaser อย่างเดียวเราย้วยแน่นอนต้อง J-Plasma แต่เราทำกับคุณหมอคือแค่ Vaser ก็คือเอาอยู่แล้วค่ะ
การขายเกินจำเป็นเนี่ยมันมีเยอะในท้องตลาดเทคนิคการดูดสำคัญที่สุดคนชอบจะคิดว่าเครื่องที่มีพลังงานเยอะๆนี่จะดีจริงๆแล้วฝีมือของหมออะสำคัญกว่า ควรจะเป็นดมยาสลบเนาะวิสัญญีแพทย์นะครับไม่ใช่เอาแต่ยาชาถ้าจะทำให้ดีเนี่ยมันต้องซ่อนแผลไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นแผลแบบจุดๆๆๆเต็มไปหมด โอเคสวัสดีครับก็เป็นรายการเรียลรีวิวนะครับก็เป็นเคสดูดไขมันที่ซ่อนแผลซ่อนแผลแบบของจริงไม่ใช่ซ่อนแผลแบบปลอมๆแล้วที่เห็นผลชัดเจนว่าดูดไขมันขาอย่างเดียวเนี่ยทำไมถึงได้ตั้ง สามถึงสี่ ลิตรเนี่ยนะครับเกือบโดนหลอกมาหลายที่แล้วนะดูดไขมันนี่ต้องต้องระวังนะครับเพราะว่าใครก็มีประสบการณ์เยอะในการที่จะหาข้อมูล ในในท้องตลาดเนี่ยนะครับ
ค่ะเอ่อชื่อขวัญนะคะอายุสี่สิบสามค่ะเป็นคุณแม่ลูกสองค่ะ
แล้วก็คุณขวัญสนใจเรื่องดูดไขมันขาเพราะว่า
หลังจากคลอดน้องคนที่สองอะค่ะเราก็คือน้ำหนักตอนท้องเนี่ยน้ำหนักขึ้นไปยี่สิบกิโล
อืม
พอคลอดก็คือลงไปนิดนึงแต่เราพยายามเอ่อคุมอาหารออกกำลังกาย
อ๋อดีนะ
เองทุกอย่างอะค่ะก็จะน้ำหนักก็ลดลงมาเก้ากิโล
อืม อืม
แต่ก็ค้างอะค่ะค้างอยู่อย่างนั้นไม่ลงอีกแล้วก็ส่วนที่ลงไปเก้ากิโลเนี่ยจะเป็นช่วงบนที่ขวัญลงเห็นชัดๆแต่ว่าขานี่คือ โหลงน้อยมาก
ก็คือ
แทบจะไม่ลงอะค่ะ
ไม่ลงไม่ได้อีกแล้วล่ะเพราะว่าเหมือนเหมือนมันไม่
ใช่ ใช่
balance กันแล้วคราวนี้เหมือนตัวด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันกลายเป็นตัวเล็กแต่ขาใหญ่เนาะอย่างนี้รูปประมาณนี้ตุกจะมีรูปถ่าย
ใช่ ขาใหญ่
รูปถ่ายที่เขาถ่ายเองนะเขาบอกว่า ตัวข้างบนมันเล็กมากแล้วพยายามลดจนลดเต็มที่แล้วเนาะตอนนี้ก็ก็คือน้ำหนักประมาณห้าสิบสามนะครับสูง
ใช่พยายาม สูงร้อยห้าสิบสาม
ห้าร้อยห้าสิบสามนะครับก็คือน้ำหนักเนี้ยคงคงที่มาแล้วหลังจากที่เราออกกำลังกายฟิตเนสอะไรเต็มที่แล้วนะครับก็
ใช่ ใช่ ก็อยู่เท่านี้ค่ะ
มีโค้ชด้วยเนาะออกกำลังกายควบคุมอาหารด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุมอาหารด้วยค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายก็คือเป็นเหมือนคราวนี้อ้วนกรรมพันธุ์แหละมันลงแต่ขาหลายๆคนก็จะหาวิธีไปออกกำลังลดน้ำหนักอะไรบางคนไปฉีดสลายอะไรทั้งหลายใช้เครื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็ไปไปไปทำมาแล้วเหมือนกันนะ
ซึ่ง ลองมาหมดแล้ว
ใช่ฉันทำแบบไอ้ frozen fat ทำอะไรใช้ความเย็นสลายไขมัน
ใช้ความเย็นอ่า
ทำหมดแล้วค่ะคือลงข้างบนแต่ขาก็ไม่ลง
อ่า เขาไม่ลงหรอกเนาะซึ่งจริงๆแล้ว
ไม่ลงจริง
ถ้าทำแล้วครั้งสองครั้งมันไม่ลงเนี่ยก็คือไม่ลงอะครับเครื่องพวกนี้ก็ได้ผลสัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไปใครไม่ลงก็ไม่ต้องไปสู้ทู่ซีนะเพราะว่ามันไม่ลงมันก็คือไม่ลงนะจะเสียเงินไปเป็นแสนอีกรอบนึงมันก็ไม่ไม่ใช่แล้วแหละคราวนี้ก็ต้องหาวิธีใหม่แล้วนะครับคือการลดน้ำหนักเนี่ยบางคนมันลดได้แบบจำกัดดูดไขมันเนี่ยก็คือเหมาะกับคนที่ มันเป็นส่วนเกินเฉพาะจุดไม่ใช่อ้วนทั้งตัวร้อยโลอ่ามาดูดไขมันเอาให้ลงทั้งตัวอย่างนี้ไม่ใช่แต่อันนี้คืออ้วนเฉพาะขาอ้วนเฉพาะขาอย่างเงี้ยการดูดไขมันนี่แหละตอบโจทย์นะครับแต่ว่าจะดูดยังไงเนี่ยเราต้องมีเคล็ดลับ
มีหลายคลินิกมากแล้วก็มีหลายเครื่องมากๆในการที่จะดูดไขมันมันสร้างความสับสนให้เราไหม
ใช่ค่ะใช่ สับสนค่ะ เพราะว่ามีไปถามบางที่เนี่ยเขาแบบว่าเราให้เราทำ Vaser เสร็จแล้วต้องต่อด้วย J Plasma เพื่อให้กระชับขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มองว่า
อืม
มันจะซ้ำซ้อนไปไหมมันคือค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะ double ขึ้นไปแบบคือเยอะมากอะค่ะ
อืม
ใช่แต่พอมาปรึกษาคุณหมออะคุณหมอบอกเครื่องมือคุณหมอ Vaser ก็กระชับได้อยู่นะอะไรเงี้ยก็ลองลองดูก่อนซึ่งผลออกมาก็คือพอใจนะคิดว่าคือกระชับอะก็คือไม่ย้วยอย่างที่ตอนแรกคลินิกอื่นที่ไปถามมาเขาบอกว่าถ้า
อืม
Vaser อย่างเดียวเราย้วยแน่นอนต้อง J Plasma แต่เราทำกับคุณหมอคือแค่ Vaser ก็คือเอาอยู่แล้วค่ะก็คือไม่ไม่ไม่ได้ห้อยอยู่
อ่า คือจริงๆแล้วถ้าไม่ได้เป็นแบบว่าคนน้ำหนักเคยประมาณร้อยกว่าโลแล้วค่อยลดมาอย่างเงี้ยไม่ได้จะย้วยหรือหย่อนอะไรมากนะครับข้อเสียของการที่ไปทำ tightening คือหลังทำอ่ะก็คือถ้ามันไม่ได้หย่อนจริงเนี่ยมันก็เหมือนเจ็บเจ็บตัวเปล่าแล้วก็พลังงานที่ได้เกินบางครั้งมันจะ burn กลายเป็นรอยดำทั้ง J-Plasma หรือว่า BodyTite เนี่ยนะครับบาง การที่เอาพลังงานไปเพื่อจะกระชับผิวจริงๆมันไม่ได้จำเป็นกับทุกคนแต่ว่าการขายเกินจำเป็นเนี่ยมันมีเยอะในท้องตลาดนะครับก็ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วก็การใช้เครื่อง tightening พวกนี้นะครับมันจะต้องเจาะจุดเยอะ มันจะขัดแย้งกับเทคนิคการซ่อนแผลเพราะว่าพวกหัวที่จะทำกระชับเนี่ยนะครับมันสั้นนะครับอย่างขาเนี่ยยาวประมาณสัก สี่ห้าสิบ เซนเนี่ยหัวพวกนี้มันมันมันเข้าไม่ได้ทั้งหมดแล้วนะครับแล้วอย่าง J-Plasma เองก็ต้องมีรูแก๊สออกอีกเพราะฉะนั้นมันต้องเจาะหลายรูมาก J-Plasma นี่ไม่สามารถซ่อนแผลได้นะพูดตรงๆคือไม่ซ่อนแผลนะครับ BodyTite เองก็ไม่สามารถซ่อนแผลได้เพราะหัวดูดสั้นเพราะฉะนั้นก็อย่าโดนหลอกนะครับมันไม่ใช่ของดีที่สุดเสมอไปนะครับก็บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ต้อง Vaser เลยก็ได้ก็ดูดไขมันธรรมดาแต่ว่าหัวดูดกับเทคนิคการดูดเนี่ยมันคืออันนั้นสำคัญที่สุดซึ่งคนแบบชอบจะเอาแต่ว่าเครื่องที่แพงคิดว่าเครื่องแพงดีหรือว่าเครื่องที่มีพลังงานเยอะๆนี่จะดีจริงๆแล้วใช้พลังงานเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะจริงๆแล้ว less is more นะทำทำอะไรน้อยๆแต่ว่าให้มันได้ผลดีใช้ฝีมือของหมออะสำคัญกว่านะครับที่จะไปดูแต่เครื่องเครื่องแพงๆทั้งหลายเครื่องแพงบางครั้งไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ
ใช่จริงค่ะเพราะว่าเห็นของคลินิกนั้นนะไปดูก็คือเห็นรอยแผลดำๆอะค่ะเยอะ
คือเครื่องเยอะแยะแล้วก็รอยก็เยอะแยะตามเนี่ยเครื่องยิ่งเครื่องเยอะยิ่งพลังงานเยอะก็ยิ่งรอยเยอะนะครับของเราเนี่ยเป็นเทคนิคที่ซ่อนแผลเราซ่อนแผลของจริงเนาะมันมีซ่อนแผลของปลอมก็คือเขาบอกว่าซ่อนแต่ว่า
ใช่
เออแบบซ่อนคืออาจจะอยู่ข้างบนบนแต่ว่ายังไงพอใส่กางเกงอย่างเงี้ยก็เห็นอยู่ดีพอใส่บิกินี่อย่างเงี้ยก็เห็นนะครับแต่อย่างเงี้ยคือไม่เห็นเพราะว่าอยู่ข้างบนบิกินี่เลยอะอยู่ตรงตรงรอยสีดำก็คือตัวตัวกางเกงเลยมันอยู่สูงขึ้นไป แล้วก็ด้านหลังเนี่ยของเราก็ไม่ไม่ได้มีแผลตรงก็มีตรงรอยพับก้นแค่นี้เองนะครับ
ซึ่งก็ไม่เห็น
ด้าน ซึ่งด้านข้างด้านข้างนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ถ้าไม่ซ่อนแผลมันจะเห็นครับถ้าด้านข้างตัวอย่างเงี้ยนะครับจะเห็นเลยแต่ของเราเนี่ยคือตรงเนี้ยไม่ไม่มีเลยนะครับจะเห็นว่ารูปรูปเนี่ยรีทัชได้อยู่แล้วแหละใครดู ad ดูโฆษณาที่ไหนก็จะเห็นได้โอ้เล็กเป็นใหญ่เป็นเล็กอย่างเงี้ย แต่ว่าของจริงก็คืออันเนี้ยลดไปสิบเซนก็ถามจากคุณขวัญเอาเองเลยจริงๆว่าลดลดจริงใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ลด ลดลดจริงๆเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากางเกงตัวเนี้ยตอนแรกคือใส่ไม่ได้เลยมาหลายปี
ก็คือ
ดึงขึ้นมาก็ติดอยู่แค่ตรงนี้ค่ะคือตอนนี้สามารถแบบขึ้นมาได้แล้วใส่ได้แล้ว
อืม เก้าเซนนี่ก็ประมาณสี่นิ้วนะครับก็เรียกว่าโอ้เปลี่ยนไปแบบไซส์หนึ่งแหละหรือบางคนนี่สองไซส์เลยไซส์ไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล กลายเป็นเหลือ M หรือว่า L อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเปลี่ยนจริงแล้วก็ไม่มีไม่มีแผล เคล็ดลับอันนี้ก็คือดูดให้ได้เยอะๆที่สุดนะครับซึ่งอันนี้ดูดไปประมาณสักสามลิตรครึ่งได้นะครับ คือถ้าจะบอกว่าดูดไขมันนะมีสองแบบครับดูดแบบอ่าเล็กๆน้อยๆอ่าดูดเข้าไปดูดให้แบบเอ่อให้มันหายเร็วก็คือไม่ไม่ไม่ดูดเยอะไม่เน้นดูดเยอะอ่าแบบดูดเมาเมาอะไรกันที่แบบว่าโปรทำแบบอ่านิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้ไขมันแบบนี้แต่ถ้าจะดูดแบบไขมันได้สามลิตรถึงห้าลิตรเนี่ยนะครับก็หมอก็ดูดเยอะสุดในเจ็ดลิตรด้วยซ้ำไป ก็เลือกศัลยกรรมอะครับเลือกเลือกหมอที่เป็นศัลยแพทย์นะถ้าเป็นแพทย์เฉพาะทางจริงๆเนี่ยนะครับศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยนะครับก็จะมีเทคนิคที่จะดูดไขมันให้ได้เยอะๆนะครับเขาเรียกว่า Mega Liposuction คือการดูดที่เอมตั้งใจว่าจะให้มันเกินห้าลิตรเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องมีแพทย์เฉพาะทาง โอ้ต้องระวังนะเรื่องเฉพาะทางหรือว่าแพทย์ที่แบบเรียนมาหรือว่าบอกเป็นอาจารย์แพทย์หรือว่าอะไรเขาโฆษณากันเยอะมากเป็นอาจารย์แพทย์อย่างนี้สอนหรือว่ามี
ใช่ค่ะ
ความเชี่ยวชาญด้านการดูดไขมันอะไรอย่างเงี้ยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยแต่ คุณเคยเช็คหรือเปล่าเคยเช็คในเว็บไซต์แพทยสภาหรือเปล่าว่าความเชี่ยวชาญของเขาเนี่ยมีใครรับรองเขาหรือเปล่าเพราะว่าประกาศนียบัตรพวกนี้หมอเรียนแค่สัปดาห์เดียวไป take course อยู่ สองสาม วันเนี่ยก็ได้ใบมาแล้ว ทุกคนก็เอามาอ้างว่าตัวเองเชี่ยวชาญเนาะแต่ว่าถ้าถ้าไม่ถ้าแพทยสภาเขาไม่รับรองเนี่ยก็น่ากลัวไหมครับเพราะว่าดูดไขมันเนี่ยมันเป็นผ่าตัดใหญ่นะครับ แล้วถ้ามันเกิดบางคนมีมีแพ้ยาชาแพ้ยาขึ้นมาแพ้ยาสลบขึ้นมาก็มีช็อกหรือก็มีบางอย่างที่การเสียเลือดเยอะๆเนี่ยก็ถ้าไม่ใช่หมอเฉพาะทางศัลยแพทย์จริงๆก็อาจจะเกิดปัญหาคนอ้วนหรือคนน้ำหนักเยอะเนี่ยมักจะมีโรคซ่อนอยู่ ซึ่งถ้าแพทย์เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เรียนมาจริงๆเนี่ยก็จะเอาปัญหาพอมีปัญหาตรงนี้เราแก้ไม่ได้อาจจะเสียชีวิตก็มีอาจจะมีโรคเดิมอยู่โรคหัวใจแต่ว่าหมอไม่ไม่ได้ตรวจเพราะว่ามีหลายที่ก็เขาบอกว่าเขาไม่ตรวจเลือดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่เคยเคยทำเหมือนกัน
ไม่ตรวจเลือดไม่ตรวจสุขภาพไม่ตรวจเอ็กซเรย์ปอด อี เค จี ไม่อย่างเงี้ยก็มีปัญหา รวมถึงการถ้าดูดไขมันปริมาณเยอะๆก็อาจจะต้องดมยาสลบมีวิสัญญีแพทย์คอยดูแลอันนี้จะปลอดภัยกว่าไปเหมือนทำแต่ยาชา ยืนยันว่าดูดไขมันขาระดับเนี้ยระดับที่ได้ได้ลงไปไปสามลิตรห้าลิตรเนี่ย ควรจะเป็นดมยาสลบเนาะวิสัญญีแพทย์นะครับไม่ใช่เอาแต่ยาชาคือยาชาถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าผลจริงๆจะต่างกันเยอะเลย อาจจะได้แค่ลิตรเดียวลิตรครึ่งแล้วก็เจ็บและแหว่ง <laughs> ขาเนี่ยแหว่งเยอะสุดเลยนะไอขาดูดไขมันขาถือเป็นจุดที่ยากที่สุดนะครับ เพราะอะไรครับขาเนี่ยถ้าถ้าจะทำให้ดีเนี่ยมันต้องซ่อนแผลไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นแผลแบบจุดๆๆๆเต็มไปหมดแต่ของเราก็คือ ไม่มีแผลจริงๆอันนี้ยืนยันว่าตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ สาม สามเดือนนะครับก็ ไม่มีแผลเพราะแผลเนี่ยคนเอเชียเนี่ยเป็นแผลง่ายเพราะฝรั่งเนี่ยเขาอยากเจาะจุดไหนเขาก็เจาะไปนั่นแหละครับตรงขาสักสองเดือนเนี่ยแผลมันหายหมดแต่คนเอเชียเนี่ยสามปีมันก็ยังอยู่ห้าปีมันก็ยังอยู่นะเพราะบางคนแบบว่าถ้าใครแบบว่าไอ้งูยุงกัดเนี่ยเกาๆบางคนโหอยู่ไปตั้งเป็นสิบปีก็ยังอยู่นะคนเอเชียเนี่ยทางเกาหลีเขาก็เลยเป็นเป็นต้นคิดเลยว่าควรจะซ่อนแผลควรจะใช้หัวดูดไขมันที่มันยาวหรือมีการโค้งเป็นพิเศษที่เจาะจุดเดียวแล้วสามารถที่จะดูดไปได้บริเวณกว้างๆหนึ่งร้อยแปดสิบหรืออันนี้เรียกว่าสามร้อยหกสิบองศาเลยแหละเทคนิคของหมอก็คือ ถ้าขาใหญ่ทั่วๆเนี่ยต้องดูดให้ครบนะครับเป็นแบบสามร้อยหกสิบองศาด้านหน้าไปจนถึงด้านข้างจนจนถึงด้านหลังแล้วก็เข่าถ้ามีเข่าเนี่ยก็ควรจะดูดเข่าเพราะว่าคุณขวัญก็บอกว่าบางที่เขาดูดแล้วมันไม่สมมาตรเนาะ คือบางที่คือแบบเน้นอ่ะดูดเยอะดูดเยอะไว้ก่อนอ่าดูดทอนดูดบางคนเนี่ยดูดแต่ด้านบนกลายเป็นว่าขาเล็กแล้วเข่ามันไม่เรียวอย่างเงี้ยมันกลายเป็นบางทีมันเหลือเข่าก็จะกลายเป็นป้องหรือถ้าดูดข้างบนของขาตัดมันมากเกินไปมันก็จะกลายเป็นแหว่งลงไปอย่างนี้การที่จะได้ขาที่ดีเนี่ยมันต้องแบบค่อยๆเรียวจากตรงน่องแล้วก็ค่อยๆสอบขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเหมือนเป็นเป็นศิลปะนะ
ศิลปะ
ในเป็นศิลปะในการทำจะลองดูผลงาน
ใช่
ใช่
ลองยืนยืนดูยืนดูอ่าเนี่ยนะครับอ่าขาว่าเราอ่ะไม่ไม่มีแผลจริงๆนะคุณขวัญอามุนนะครับ
ลองหมุนให้ดูนะคะ
อ่าดูด้านข้างด้านนะ ส่วนส่วนใหญ่ถ้าเขาไม่ซ่อนแผลเนี่ยมักจะมีแผลตรงนี้ครับด้านด้านข้างตรงนี้ อ่าของเราเนี่ยจะไม่มีด้านล่างนี่แทบจะไม่มีแล้วก็มีอยู่จุดเดียวตรงตรงรอยพับรอยพับเข่าอยู่อันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะหายเพราะมันอยู่ตรงรอยพับพอดีนะครับนอกนั้นก็จะไม่ไม่เห็นแผล
เห็นบอกว่าทั้งคุณขวัญเองและคุณสามีเป็นคนที่เลือก
ใช่ค่ะ
คลินิกให้ด้วย
ใช่ค่ะ
มีการเลือกยังไงหรือดูยังไงเป็นพิเศษไหมครับ
ก็คือเอ่ออันดับแรกเลยคือเรื่องของ เอ่อเรื่องซ่อนแผลค่ะคืออยากได้คลินิกที่คือซ่อนคือซ่อนจริงๆคือบางคลินิกเขาก็บอกว่าเขาซ่อนนะแต่เราไปแอบดูรูปรีวิวเขาแบบดูสามีคือดูเยอะมากค่ะเขาก็ขยายดูทุกทุกรูปเลยเขาบอกเนี่ยเห็นอันนี้ก็เห็นอันนี้ก็เห็นไหนบอกว่าซ่อนแต่ก็ยังเห็น
อืม
เนี่ยค่ะเขาก็แบบก็ตัดตัดไปแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยที่นี่ค่อนข้างจะเน้นเน้นจริงๆแล้วก็เอ่อเงื่อนไขคือแบบให้คำแนะนำว่าคุณต้องปฏิบัติตามนี้นะหลังทำคิดว่าทำได้ไหมถ้าทำได้ก็ให้ทำแต่คิดว่ายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งทำดีกว่าคือเขาจะแบบบอกตรงๆไม่ได้เน้นแค่ว่าอยากจะขายคอร์สเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือดูแล้วแบบเป็นคลินิกที่จริงใจจริงใจมากๆแล้วก็เรื่องในเรื่องความปลอดภัยมากๆค่ะ
ครับ
แล้วก็เชื่อในฝีมือคุณหมอว่าเป็นเป็นแพทย์ทางด้านศัลยกรรมจริงๆใช่
อืม อ่าก็ต้องเช็คเนาะเว็บไซต์แพทยสภานะครับใครใครที่จะทำศัลยกรรมใดๆไม่ใช่แค่ดูดไขมันหรอกหรือเสริมหน้าอกเนี่ยนะก็คือเช็คถ้าเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเนี่ยก็คือไว้ใจได้มากกว่าถ้าเขาเขียนโฆษณาก็ทุกคนก็จะเขียนแพทย์ชำนาญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อเฉพาะทางอะไรก็จะอยากเขียนอะไรก็เขียนไปแต่แพทยสภารับรองหรือเปล่าเนาะถ้าจะให้ดีดูหลักสูตรหมอคนนั้นต้องจบหลักสูตรที่แพทยสภารับรองว่าเป็นเฉพาะทางสาขาอะไรจบมากี่ปีแล้วสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของแพทยสภาได้นะครับแล้วก็ search ชื่อจริงนามสกุลจริงของหมอคนที่จะทำให้เรานะครับต้องขอมาให้ได้นะเพราะบางทีบางคลินิกไม่ให้เหมือนปิดบังอะถ้าที่ไหนเขาไม่ให้ก็รู้ไว้เลยว่าอาจจะไม่ใช่นะครับ
ครับสุดท้ายให้คุณขวัญฝากอะไรหน่อยสำหรับผลงานการดูดไขมันของคุณหมอที่ทำไปแล้วสามเดือนเนี่ยอยากจะแชร์ยังไงความประทับใจนี้และส่งต่อให้กับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาเรื่องการดูดไขมันอยู่บ้างครับ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าคนที่มีปัญหาเหมือนขวัญคือพยายามลดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังมีส่วนเกินที่คือเอาไม่ลงจริงๆก็การดูดไขมันตอบตอบโจทย์ตรงนี้จริงๆอะค่ะทำแล้วก็ประทับใจค่ะภูมิแบบเหมือนว่าภูมิใจ happy กับรูปร่างของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้นแล้วก็ฝีมือคุณหมอ ไว้ใจได้เลยค่ะประทับใจมากๆอย่างตัวขวัญเองขวัญยังคิดว่า ขวัญจะมาทำข้างบนอีก <laughs> เพราะว่าติดใจฝีมือคุณหมอคุณหมอแบบคือจริงๆอย่างที่คุณหมอบอกการดูดไขมันเป็นศิลปะไม่ใช่แค่ว่าทำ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 แต่ต้องดูด้วยว่าทำแล้วออกมาสวยได้เชฟที่สวยจริงๆเหมาะกับคนรูปร่างนั้นๆจริงๆ
เออดูดเยอะไปก็ไม่ใช่ว่าดีถ้าดูดแล้วเหมือนมันมันเหมือนเป็นการแกะสลักมันมันเหมือนเป็นศิลปินอะที่ต้องค่อยๆแกะสลักจริงๆแล้วจะอย่างแกะสลักไม้เนี่ยเอาสิ่วตอกไปสองสามทีมันก็เสร็จแต่ก็คือดูดไขมันจริงๆก็คือขาเนี่ยสิบห้านาทีเสร็จก็ได้แต่จะเป็นอย่างไรล่ะเทียบเทียบกับหมอทำสามชั่วโมงเนี่ยมันสามชั่วโมงกับสิบห้ากับหมอที่ทำสามชั่วโมงกับหมอที่ทำสิบห้านาที
ใช่ค่ะก็อยาก ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ก็จะรู้แหละว่ามันมันก็ผลมันก็ต่างกันความละเอียดมันก็ต่างกันเนาะถ้ายิ่งรีบๆรีบๆดูดไปหรือบางทีเขาก็หมอดูดข้างผู้ช่วยดูดข้างอะไรดูดกันไปอะไรเงี้ยก็จะแหว่งไปแหว่งมาขานี่เป็นบริเวณที่แหว่งง่ายที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกหมอให้ให้ดีที่สุดนะครับ
ใช่ ดีใช่ค่ะ อันนี้ก็คือแนะนำคุณหมอเลยค่ะคืออันนี้คือผ่านประสบการณ์มาแล้วก็คือยังติดใจเลยค่ะว่าคุณหมอทำได้ได้สวยแล้วก็ดูแลดีมากๆค่ะ
ครับ
ค่ะยังไงนะคะใครที่สนใจเรื่องของการดูดไขมันเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือว่าบางคนเป็นจากกรรมพันธุ์ก็ลองทักเข้ามาติดต่อสอบถามลองมาปรึกษาก็จะได้เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าราคาเนี่ยเราคิดตามจริงเนาะเราก็คิดเป็นทั้งบริเวณเลยคือเอาให้เห็นผลลัพธ์ให้ได้มากที่สุด
คือถ้ามีเข่าก็ต้องดูดเข่า มีก้นก็ต้องดูดก้น มีสะโพกก็ต้องดูดไปถึงสะโพก ไม่ใช่ว่าอ่ะเอาแค่เป็นจุดจุดจุดคุณมีด้านข้างกังวลแค่นั้นก็ดูดแค่นั้น ไม่แนะนำเลยขานี่เทคนิคสามร้อยหกสิบองศาดูดให้ครบจะได้ผลดีที่สุดนะครับ
อ๋อแล้วก็อีกนิดนึงอะค่ะเอ่ออย่างของคลินิกคุณหมอที่บอกคือมีความจริงใจอย่างคุณหมอแจ้งราคาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นจริงๆแล้วจะบอกว่ามีค่าตรวจค่าอะไรก็คือตามนั้นจริงๆอะค่ะไม่มีแอบแฝงเพิ่มเติมจริงๆขวัญเคยเจอบางที่ที่ที่ไปทำอย่างอื่นมาเนาะเอ่อบอกเราเท่านี้แต่พอไปก็จะมีแอบแฝงขึ้นมานู่นนั่นแต่ของคุณหมอคือจบตามที่คุณหมอบอกจริงๆอะค่ะ
อืมอืมอืมครับ
ค่ะก็นะคะใครที่อยากจะจองคิวคิวเดือนธันวาก็ยังพอมีว่างที่จะสามารถลงผ่าตัดได้เนาะก็มาสวยรับปีใหม่ไปพร้อมกัน่นะคะก็มีเวลาพักฟื้นทางคลินิกก็จะแจ้งเนาะว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่เพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอืมแล้วก็การดูแลก็อย่างที่บอกทำแผลฟรีด้วย
ใช ใช่ ไม่เท่ากันใช่ ใช่
นะคะก็คนไข้
ดูแลดีมาก
อ๋อ
ก็เข้ามาทำกับคลินิกได้ตลอดเลย
ส่วนใหญ่ก็คือสี่ห้าวันเนาะทำแผลให้ฟรีอยู่แล้วไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมมีพย
เราตอนนั้นเจอกันทุกวัน
พอพยาบาลนะทำแผลให้ดีกว่าเพราะว่าพยาบาลก็จะแบบเขาจะรีดน้ำอันไหนมีพังผืดอะไรเขาก็จะจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมาบางทีก็มาเจอหมอเป็นระยะดีกว่าทำเสร็จแล้วไม่เจอหมออีกเลยเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับ ขอบคุณครับ